ก็อยู่กันที่เชียงรายนะฮะก็มีกองไฟกันก็ใช้ไม้ไผ่ก่อกันอย่างที่เราหามาก็ ไม้ไผ่ก็หาได้ยากมากก็ไม้ไผ่ที่เหลือจากการเช็ดดากกันมาแล้วที่โดนสีดากกันมานะฮะ
ไม่เคยสองพัน
ดูนี่ค่ะ
ก็มาก่อกองไฟกัน
กองไฟ
ฮะ
มันใครเป็นประกันนะ
ก็มีสีเหลืองบ้างสีแดงสีแดงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วใครเอา
แต่สีเหลืองที่ก่อมาก็เป็นสีเหลืองจากขี้อะฮะขี้ก็เป็นลุกชนเลยขี้อะก็เป็นแบบว่าเบิร์นจากขี้ออกมาก็
น้องเหี้ย
เป็นพยาธิบ้าง
ไอ้เหี้ยพอคมเด็กเทียบกับเมา
เป็นกากเป็นเศษของ ผักคะน้ากะเพราแล้วก็เม็ดข้าวโพดก็พริกที่ไม่ย่อยอะไรเงี้ยฮะก็เผาออกมากันแล้วก็มีมันเผาแต่มันแดกไม่ได้โดนแม่ค้าหลอกมาแม่ค้าแม่งบอกว่าเป็น มันที่ไปเผาถ้าแดกแล้วแม่งไม่หวานเลยแม่งบอกมันเทศเฮีย
ง่ายนะ
กูโดนหลอกมาเพราะกูโง่ไงกูโง่มากก็แดกมาโหเหลืองเค็มมันแม่งเค็มอีเหี้ยเอ้ยแดกซะเค็มเลย แต่หมูย่างโอเคไงหมูย่างโอเคเพราะกูหมักเองไงแต่ว่ากูโดนมันนี่กูโกรธมากเลย ก็เค็มไป ก็หนาวแต่ไอ้เหี้ยเนี่ย
เออเออเออมาตอนดันหมด
ทำตัวเหมือนอยู่เชียงรายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราอยู่เชียงรายตอนนี้เราอยู่เชียงราย
เฮ้ยเดี๋ยว
ก็อยู่เชียงรายก็ทำตัวเหมือนอยู่เชียงรายก็อยู่เชียงรายไง
เชียงรายหา เชียงรายศิริราช
โอ้โหเหี้ยแบบอุณหภูมิแม่งลบสุดๆเลยเหี้ย
ตอนนี้กี่โมงแล้ว อ่า
ติดลบแบบไม่ใช่อุณหภูมิมันสันดานนะคะสันดาน
โอเคโอเค
ลบสุดสัตว์เลยใช่ไหมมึงใส่เสื้อวอลคอมมึงรู้สึกไหม
ผ่านแล้ว
ไม่รู้เมาว่าติดยา
อืม
ไม่ใช่ละ
ขอบรรยากาศหนาวหนาวหน่อยพี่
ไอ้ที่ได้เมามัน
ฮะ
บรรยากาศหนาวเอาแบบ
อะไรเมื่อกี้เหรอ
หนาว
อันนี้คือเมาเป็นความเมามัน เมามันมากไม่ใช่แบบเมามันหรือความแบบว่าเมาแล้วก็มันคือเมามันนี่เหี้ยที่เผาเนี่ยเมามันมากเลยเมาที่เผาเนี่ยไม่รู้มันเหี้ยอะไรเมาแล้วก็มันมากเลย เมามัน เมามันเหี้ยเนี่ย
เมามัน
เออไม่ใช่เมาแบบว่าสนุกสนานหรอกนะเมามันเหี้ยเนี่ย ป้าแม่งหลอกกูไอ้สัตว์
อืม
โกรธแม่งมาก
โมโห
เหี้ย
โมโห
ฟ้าถึงป้าไหมฟัง
มึงดูผิงไฟ มันทำให้มันอย่างนี้
ไอ้เหี้ย
มึงโมโหมากไหม
นี่มานี้
โมโห
โกรธ
มานี้
กู
ถ้ามึง
มานี้
โกรธ
โกรธมากมึงเยี่ยวใส่มันแล้วแดกมัน
เยี่ยมไม่ได้
อย่าเลยอย่าเลย
กูซื้อมาแล้ว เมื่อก่อนลุงขายกูร้านเดียวกันเลย หวานมากอะ
ไปแล้วแค่นี้แหละ
บอกว่าลุงครับ แล้วป้าก็หลอกกู
เอาทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายเชียงใหม่เชียงราย